ต่อไปเป็นการใส่รายละเอียดเงินที่บริษัทให้เพิ่มและหักพนักงานนะคะ หลังจากที่เราเพิ่มรายละเอียดของพนักงานแล้วนะคะ เราจะมาดูกันว่ารายการเงินหักเงินเพิ่มที่เราจะแสดงมีอะไรกันบ้างค่ะ ซึ่งเราจะเข้าไปที่เพิ่มและแก้ไขเงินเพิ่มค่ะ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่ามีรายการเงินเพิ่มนะคะ เราจะเลือกอันแรกค่ะ ATT เบี้ยขยันนะคะ กด F2 เพื่อเข้าไปแก้ไขรายละเอียดได้เลยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเห็นได้ว่ารหัส ATT เป็นเบี้ยขยันนะคะ เราจะลงบัญชีเชื่อมโยงกับบัญชีเงินเดือนค่ะ เราจะคีย์คำว่าเงินเดือนค่ะ กดปุ่ม Enter ค่ะ โปรแกรมจะรันให้นะคะ เราก็จะใส่เป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานค่ะ รหัส 512001 ค่ะ ตัวที่ 2 กด Enter ค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะข้ามมาที่รายการปัดเศษสตางค์ค่ะ ตัวนี้ให้ใส่ T ค่ะ ปัดเป็น 1 บาทค่ะ จากนั้นรายการอื่นถูกต้องอยู่แล้วนะคะ เราจะกดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ เมื่อจากนั้นเราจะกด Escape เพื่อออกจากแก้ไขประเภทเงินเพิ่มค่ะ ต่อไปเป็นการเพิ่มรายละเอียดเกี่ยวกับเงินหักนะคะ เราจะเข้าไปเพิ่มและแก้ไขรายการเงินหักซึ่งอยู่ลงมาจากเงินเพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามานะคะ จะเห็นได้ว่ามีรายการเงินหักหลายรายการนะคะ เราเลือกที่จะเข้าไปแก้ไขใน ABS ขาดงานตัวแรกเลยค่ะ กด F2 แก้ไขค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะข้ามมาที่การเชื่อมโยงลงบัญชีค่ะ ตัวนี้ใส่ว่าเงินเดือนเหมือนเดิมค่ะ กดปุ่ม Enter ค่ะ เมื่อเลือกรายการเงินเดือนนะคะ เราจะเลือกเป็นเงินเดือนและโบนัสพนักงานเหมือนเดิมค่ะ จากนั้นนะคะ การปัดเศษสตางค์ระบบจะถามนะคะ ตัวนี้ก็จะใช้แบบเดียวกันค่ะ ก็คือ T ปัดเป็นบาทเลยค่ะ เมื่อเราแก้ไขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ กดปุ่ม F10 เพื่อบันทึกเลยค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะแก้ไขรายละเอียดเกี่ยวกับเงินหักเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด Escape เพื่อออกค่ะ ตอนนี้นะคะ เราจะบันทึกรายการเกี่ยวกับประเภทเงินหัก และประเภทเงินเพิ่มเรียบร้อยแล้วค่ะ